ตรงนี้เลย ตรงเนี้ยมันเป็นทางสัตว์ผ่านโน่นมึงเห็นแอ่งน้ำตรงนู้นไหมหรือเขาเรียกว่าโป่งน้ำมึงน่ะโน่นโน่นโน่นสัตว์มันจะผ่านไปกินน้ำตรงโน้น
อ๋อ
เออ
กินน้ำตรงนู้นเหรอ
กินน้ำตรงโน้นเดี๋ยวสัตว์มันก็ผ่านมาแหละเชื่อกู
สองพ่อลูกปรึกษากัน
ทำบ่วงรอเลยมึงอะ
แกรู้ได้ไงอ่ะ
เอ้ากูเป็นพรานแต่มันจะไม่รู้อยู่ในป่ามา20 กว่าปี
เป็นเวลาเดียว เสียงมาร้องผ่านมาทางด้านนี้
ทำ
สองพ่อลูกเห็นม้าม้าก็เห็นสองพ่อลูกจึงหันไปมองเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บ อะดุกดิกดุกดุกดิก โอ้ย
ไอ้จอนไปไง
ใครอ่ะ
ม้าไงล่ะใครไหนล่ะ
อ้าวหมาเหรอหมาสวยอ่ะ
สวยไหม
อยากได้
อยากได้เอางี้มึงทำบ่วงรอเลยลูกเดี๋ยวพ่อมาวิ่งไล่มาเอง
ใช่ ได้เลย
เดี๋ยวนะ
พานจอมบอกไอ้โจรลูกชายทำบ่วงดักไว้ เสียงพานจอมตะโกนบอกไอ้โจรลูกชาย
โจรเว้ย ไปเว้ยโจรไปเว้ย ไปเว้ยโจรไปเว้ย
อ้าว ยังไม่ได้ม้าเลย
ไป โจร
จะไปไหนวะนะ ม้ายังไม่ได้
โจร
เอาไอ้โจรเก็บบ่วง มาหันมาเห็นไอ้จวน เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บอะดุกติ๊กดุกติ๊กดุกติ๊ก เอาแล้วเฮ้ย เฮ้ย
มา มาไปแล้ว เนี่ยเมื่อกี้เขาหันมาเขาใส่สูท
เออกูเข้าใจมาไปแล้วกูเห็น แล้วมึงเก็บบ่วงทำไม
แล้วแกจะไปไหนล่ะพ่อ
ไปไหนที่ไหนแล้วกูบอกม้ามาแล้ว
เอ้า แกไปโว้ยไปโว้ยข้าก็ต้องแกจะย้ายที่เลย
ก็เพิ่งจะมาถึงมึงจะย้ายไปไหนล่ะ
เอาไปเต้าลงไปเลย
ไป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 เดี๋ยวกูเอาบ่วงมาเดี๋ยวกูทำเอง
ฮะ เฮ้ยไม่เอา
กูแก่แล้วกูวิ่งไม่ไหวแล้วกูวิ่งรอบนึงแล้ว
แก่แล้วไปวิ่งออกกำลังข้ายังหนุ่มอยู่ข้าไม่ต้อง
ก็มึงยังหนุ่มยังแน่นไงมึงวิ่งไหวมึงก็ไปวิ่งกูวิ่งไม่ไหวแล้ว
ไม่ไป
นี่กูพ่อมึงวะเนี่ย
เอากูลูกมึงไหมเนี่ย
เอาเลยครับ คนสุดท้ายผ่านจอมผู้เป็นพ่อก็ต้องไปเอง วิ่งไปตะบักเสียงตะโกนบอกไอ้จวนลูกชายครับ
โจรเว้ย ไปเว้ยโจรไปเว้ย
ไปโว้ย
ไปเว้ย
ไปโว้ยเดี๋ยวลูกเก็บเฮ้ย
มาวิ่งมา
ปะโถ
เห็นไอ้จวนทำบ่วง
ไอ้โจร
ดักอยู่ด้วยความฉลาดมาโดดข้ามไอ้จวนไปเลยครับเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเฮ้ย ไอ้จวนคิดว่ามาติดบ่วงนะครับ ลองเรียกพ่อ
เร็วดิพี่จับมาพ่อจ๋าจับมาดิ
ไอ้โจรไอ้จิ้มหายกูอยู่นี่
โอ้โห
อะไรของมึงเนี่ย
ทำไมอ่ะแต่เป็นคนดีไม่ชอบอยากเป็นม้าไง
แล้วมึงไม่ดักมามึงมาดักกูทำไมล่ะ
มันมีม้าที่ไหนล่ะ
มีนี่กูวิ่งกวดมาติด
ไม่มีอ่ะ
มี
ไม่มี
มึงนี่หลายเที่ยวแล้วนะ เอางี้มึงไปบ้างโอ้โหกูไม่ไหวแล้วโอ้ย
โอ้ย
ชักเริ่มเกี่ยงลูก
แย่วะ
เหนื่อยจริงเหนื่อยจริง
แล้วครับ
ไอ้จวนไป
ฮะ
มึงไปบ้าง
อะไรไม่เอา
เอาเชือกมาดิไป
ไม่เอา
มึงไปบ้างดิกูไม่ไหวแล้ว
ไม่เอา
นี่กูพ่อมึงไหมเนี่ย
ลูกผมมั้ยล่ะ
ก็กูไม่ไหวแล้วกูวิ่งไม่ไหว
หนูไม่ไหวหนูไม่อยากวิ่งแล้ว
มึงยังไม่ได้วิ่งไปไหนมึงตามใจกูบ้างดิกูพ่อมึงไหมเนี่ย
อ้าวพ่อไม่ตามใจหนูมั่งอะหนูเป็นลูกไหมเนี่ย แล้วพ่อไม่เคยตามใจหนูเลย
กูก็ตามใจมึงหมดทุกเรื่องเลยกูก็ตามใจนี่อยากเล่นมากูก็ทำให้นี่ไง
แล้วพ่อออกรถมาใหม่พ่อไม่เคยให้หนูนั่งเลยพ่อให้ใครนั่งเนี่ย พ่อก็ไม่เคยแล้วทำไมพ่อชอบม้าลายด้วย พ่อชอบม้าลายพ่อ
ไอ้จอย
พ่อชอบม้าลายสุดๆ
ผลสุดท้ายตาจอมก็ต้องไปต้อนมา
จวนเว้ย
จะเป็นข่าวเคราะห์ของม้าทองหรือไม่
ไอ้จวน ไอ้จวนเว้
เมื่อพานจอมต้อนวิ่งวนไปวนมาครับท่านผู้ชม
ย
ผลสุดท้ายก็ต้องมาติดบ่วงที่ไอ้จวนดักไว้ เมื่อม้ามันติดบ่วง ม้ามันก็ต้องวิ่ง ถึงไอ้จวนกระเด็นกระดอนเลยครับมา
ไอ้จวนเว้ย
เอาแล้ว
ไว้ก่อน
พานจอมเห็นท่าไม่ดีเข้าไปช่วย ไอ้จวนลูกชายตายเข้าไว้จับม้าครับ เอาแล้ว
พ่อจ๋า
เฮ้ย
พ่อจับมาไว้พ่อจับมาไว้ พ่อจับมาไว้พ่อจ๋าพ่อจับมาไว้พ่อ พ่อจับมาไว้นะ จับมาไว้จับมา
ไอ้จวน
จับเอาไว้พ่อจับเอาไว้
ไอ้จวน มึงดูดมากี่ตัวเนี่ย กูจับตั้งนานแล้วเดี๋ยว ไอ้จวนจับได้แล้ว ไอ้ม้าตัวนี้มันตัวใหญ่มันหนักเว้ย
เอาแล้วครับ
ไอ้จวน
พ่อจับมาพ่อจับมาพ่อจับมาไว้พ่อจับมาไว้
เอาแล้วครับ
ไอ้จวน
พ่อมันจะเป็นลมพ่อจะจับมาไว้
ระวังสายไม้ขาดเลย
มาห้ามหัวฟาดพื้นพ่อจับมา
โอ้โห
เมื่อวานพ่อพูดอะไรไว้เยอะแยะเนี่ยมันฝันไส้พ่อ
มือระวังสายไฟ สัตว์ครับแถมไม่ด้วย
ไอ้จวนมัดตัวเลย
ฮะ
มัดตัวมัดตัว
มัดตัว
เออมัดตัวเลย
ด้วยความซื่อคอยจวน เสือกมัดพ่อติดกับม้า เอาแล้วปัญหาเกิดแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ เมื่อม้าถูกมัดติดกับคนมันก็อึดอัดมันก็ต้องดิ้น
เป็นไงได้ยัง
เสร็จเรียบร้อย
เออไปไปไปเฮ้ย
พ่อขี่ม้าเป็นแล้วเว้
โอ้โห
ย พ่อเงยหน้าหน่อย เงยหน้าหน่อย ทางนี้ชมการไล่ลำจากการตลกน้อง โอ้โหท่านี้ไม่เคยมีที่ไหนท่านี้ไม่เคยมีที่ไหนท่านี้ไม่เคยเจอที่ไหนศรรามน้ำเพชรไม่เคยเรียนศรรามน้ำเพชรไม่เคยเต้นศรรามน้ำเพชรไม่เคยทำศรรามน้ำเพชรไม่เคยโชว์นี่
พายดูกูด้วย แต่หูน้ำตาพังนั่นแหละมึงอะ
เอาแล้วครับ
นี่กูเหนื่อยกับม้ามากเลยเนี่ย ไอ้จวน ว่ามึงมัดผิดแล้ว มึง มัดใหม่
โอ้เสียงม้าหอบเหรอ
เสียงกู มัดใหม่มัดใหม่มัดใหม่ มัดใหม่เร็ว
มาไหน
มันจะทิ้งตัวทำไมเนี่ย มึงยืนมึงม้าโปลิโอไปเลย มัดขามัดขา
ขาไหน
ขาเนี่ยมึงไม่รู้จะขาไงเนี่ยควาย
ด้วยความซื่อคอยจวนลูกชาย เสือกมัดขาพ่อครับท่านผู้ชมที่เคารพ แล้วไม่มัดเงื่อนธรรมดา มัดเงื่อนเสียชีวิต
เงื่อนตาย มันจะยัง เอาไป
เฮ้ยเอาแล้ว
โลโล
ว่ามันก็อยากจะเป็นอิสระแต่มัด เชือกติดกับต้นตอไว้ครับ
มา พ่อ
โอ้เอาแล้วครับ
พ่อ ใครทำพ่อ
โอ้
พ่อจ๋า
เฮ้ย
หนูอยากช่วยพ่อ
เอาแล้ว
ไอ้ม้ามึงต้องเจอกู
โอ้
โอมปู่เจ้า
ไอ้ที่หายไม่ต้องลองแล้วจับมา
เอาเกี่ยว มีลูกสาวคนเดียว งามเพียบพร้อม
เห็นท่าไปนี้เราไม่จับม้าครับไอ้จวน จับม้าม้าหยุดนะครับแต่ถ้าพ่อยังไม่หยุดครับ ทำไงดีครับ
พ่อเป็นไรอ่ะ
สาวตังร่วงเลยนะ
ผีป่าซาตานตนใดมาสิงพ่อกู มึงพูดออกมาเดี๋ยวนี้นะ ไอ้มา เขาว่าป่านี้นะ มันดุนะ ข้าขอแรงเองเลยเถอะวะ
สาวตังร่วงเลย แต่ออกไหมนะ
นี่ต้องอย่างนี้ ต้องหัวเราะให้ได้อย่างนี้เลย เวลาหัวเราะเยาะเย้ยคนนะมันต้องอย่างนี้ เสียงแบบนี้เนี่ย นี่ นี่
โอ้
อย่าให้รู้แล้วบ้านอยู่ไหนอะ
มึงจะไปทำอะไรเขา
เปล่า
ไปขอข้าวขอเข้าห้องน้ำอะไรก็ไม่เอา พ่อเอาไงเนี่ย โอ้โหหนูเหนื่อยจังเลยว่ะพ่อ ตีกระบาล ตีกระบัง
ดึงกลับบ้าน
ดึงกลับบ้าน ไปมา
นี่ครับพยายามจะดึงม้า ไปที่บ้านม้าไม่ไป เมื่อออกแรงดึงมากๆอะไรจะเกิดขึ้น
โอ้ย เป็นไรจวน
สงสัยขี้จะแตก
กินอะไรไปอ่ะ กินอะไรไปอ่ะ
จีบ
ดึงไปดึงไป
ไป
นี่
นี่คนหัวเราะเยาะต้องหัวเราะอย่างนี้ ไปได้ไหม ไปไหมเนี่ย มันไม่ยอมไปหรอกพ่อ
มึงก็หาอะไรล่อมาสิหมามันชอบอะไรล่ะ หญ้าเยอะหรือว่าของชอบของมันอ่ะ
โอ้โห
น้อยไปหรือเปล่าจวน เพิ่มอีกใบสองใบ มันไม่ไปอ่ะเฮ้ย
ยังไม่พอสินะ แทงนิ้วกูแล้วนะ นี่สองปึก
เอาแล้วครับตอนนี้สองพ่อลูก พยายามพาม้ากลับไปที่บ้าน